ของคอปเตอร์ส่งเสบียงจากสิงคโปร์ทำไมไม่รายงานเข้ามาเราคอยอยู่เกือบ10 นาทีแล้ว ผมสะดุ้งโหยงหันไปทางจอเรดาร์ที่กำลังทำงานอยู่ตายห่ามัวเพลินอยู่ดีนะเนี่ยที่ห้อง Pilot House ของกระดงน้ำมันแห่งนี้เรียกเข้ามาทางวิทยุหาไม่แล้วแล้วก็มันเสือกส่งคนเข้ามาซวยเลยตู่ผมดึงข้อมือแม่เปียคนสวยลากมาอยู่ตรงหน้าจอเรดาร์ที่เป็นระบบเตือนสัญญาณไกลแบบธรรมดาใช้กันตามสนามบินเล็กๆผมมองดูจุดเรืองแสงสีเหลืองที่กำลังเคลื่อนที่วับวับผ่านเส้นรอบวงที่ซ้อนกันในจอเข้ามาความรู้จากอาชีพคนขับเรือบินช่วยผมได้ในตอนนี้เองสำหรับการติดต่อต่อไปยังห้อง Pilot House ที่มันถามอีก40ไมล์จะมาถึงทางเหนือตกเพดานบิน 4,000 อยู่จูนเครื่องรับติดต่อให้สะดวกกับเครื่องด้วยเลิกกัน Thank you very much ผมหันมาทำตาปริบมองดูจอเรดาร์กับเครื่องวัดต่างๆพราวไปหมดพอลุกขึ้นชะโงกนิดหนึ่งก็มองเห็นลานจอดเฮลิคอปเตอร์ของ Asian Oil Rig แห่งนี้ได้ถนัดตามันน่าจะใช้ห้องสื่อสารเป็นเหมือน Air Control Room สำหรับเฮลิคอปเตอร์ขึ้นลงด้วยผมรีบหันไปหาเครื่องรับวิทยุ VOR ที่ใช้เพื่อติดต่อกับอากาศยานและเชื่อว่าคอปเตอร์ที่กำลังบินมาน่าจะมีวิทยุช่วยเดินอากาศ NDB ซึ่งมีเข็มชี้เข้าหาสถานที่อยู่บน oil rig แห่งนี้แน่นอน อีก2 นาทีผมก็จูน frequency พบเสียงถามทางดังเข้ามา Asian Oil Rig จากม้าทะเล Asian Oil Rig จากม้าทะเลได้ยินเสียงเราหรือเปล่าตอบด่วน Asian Oil Rig จากม้าทะเลได้ยินเสียงเราหรือเปล่า ผมปล่อยให้มันถามช้าๆ 2-3 รอบก็ตอบไป Asian Oil Rig ถึงม้าทะเลได้ยินเสียงอยู่แล้ว on clear ม้าทะเลอยู่ห่างฐาน 17 ไมล์ตะวันตกขอคำแนะนำในการลง มันเหมือนกันเปรียบกับการพาเครื่องบินรบกลับสู่สนามของผมในอดีต Asian Oil Rig ถึงม้าทะเลความกดอากาศ 2745 ความเร็วลม 8 นอต on clear for landing Roger ประโยคท้ายๆอย่าหมั่นไส้ผมเลยมันเป็นการติดต่อทางอากาศสากลที่ผมย่นลงมานิดหนึ่งเพราะหากทะลึ่งเขียนเต็มฟอร์มจริงๆคงยาวเหยียดแต่บางทีในการติดต่อระหว่างเครื่องบินเฮลิคอปเตอร์และไอพ่นโดยสารต่างๆมันบังคับให้ใช้ภาษาอินเตอร์แบบนี้ทั้งนั้นผมกะว่ามันคงยืนยันอีกหนเมื่อจวนจะถึงที่ลงจอดก็ประมาณ5ไมล์ตามที่พวกนักบินเคยประพฤติกันมาสำหรับการ landing Last request for landing หรือการขอคำแนะนำในการลงครั้งสุดท้ายมาถึงอีกหนพร้อมภาพเฮลิคอปเตอร์ขนาดยักษ์โผล่จากม่านเมฆตรงเข้ามาผมตะลึงพอเห็นรูปร่างของมันเข้าไม่เคยเห็นมันมาก่อนไม่ว่าผมจะบินในลาวหรือในเวียดนามก็ตามแต่เมื่อมันหมุนเข้ามาใกล้ๆผมเริ่มจะนึกออกลางๆไอ้ยักษ์ใหญ่ที่กำลังดังระเบิดโลกในตอนนั้นนั่นเอง RH 53 Sea Stallion ที่ลือลั่นกันว่าเหนือกว่าเฮลิคอปเตอร์ยักษ์ทุกรูปแบบในตอนนี้แบบเดียวกับที่เอาหน้าไอ้กันไปเสียในทะเลทรายอิหร่านนั่นเองแต่มันทาสีขาวและตกแต่งหรูหราแบบพลเรือนผมเลยนึกไม่ออกพอเห็นหุ่นมันแวบแรกไอ้ห่อบ้านี่ความจริงมันสามารถบรรทุกน้ำหนักมหาศาลเอาทหารไปนั่งพร้อมอาวุธครบยังจุได้ถึง37คนหากเต็มถังน้ำมันมีอะไรไปด้วยระยะบินมันไปได้800ไมล์สบายๆน้ำหนักขนาด20กว่าตันของมันไม่ทำให้อุ้ยอ้ายเลยแต่ไปพลาดเพราะอะไร ผมอยากจะเชื่อเพื่อนชาวอิสลามของผมว่าไอ้การโดนดาบพระเจ้าหรือ Sword of Allah ลงโทษที่จะเข้าไปลุกลานดินแดนของบุตรพระองค์ ผมให้คิดตั้งแงวตรงที่ว่าซีสตาเลียนแบบ RH53 แบบเดิมนั้นมาเพื่อใช้ในกองเรือนาวี หน้าที่หลักของมันใช้หว่านทุ่นระเบิดหรือกู้ภัยขนส่งนาวิกโยธินอะไรเทือกนั้น ของใช้ในทะเลเสือกเอาไปทำงานในทะเลทราย เจอ sandstorm หรือพายุทะเลทรายที่รุนแรงขนาดหอบอูฐลอยบนอากาศได้ โอกาสพลาดมันคงมีแง่แง่ฮอขนาดยักษ์ร่อนลงบนลานจอดเฮลิคอปเตอร์อย่างนิ่มนวล ใบพัดยาว 34 ฟุตของมันเริ่มหมุนช้าลงทุกขณะ ได้การ ถ้าหากไอ้ม้าทะเลตัวนี้ยังไม่ไปไหน ไอ้โลดกับขบวนการไทยทมิฬยึด oil rig กลางอ่าวไทยนี้ได้เมื่อไหร่ การถอนตัวกลับของเราอาจใช้ไอ้ม้าทะเลตัวนี้ถอยกลับไปได้เร็วกว่าทางเรือหลายเท่าตัว ผมจ้องดูตรงประตูที่มีคนโดดลงมาในชุดบินแดงแจ๋3คน กลุ่มกรรมกรบนกระโดงน้ำมันเข้าไปช่วยกันขนกล่องกระดาษบรรจุอาหาร ผักสดและของใช้ประจำฐาน ค้นหาน้ำมันที่มีกันมากมาย แปลกใจเมื่อเห็นผู้ชายอีก2คนพร้อมด้วยถุงกีตาร์และอุปกรณ์การเล่นดนตรีอย่างอื่นก้าวลงมากับผู้หญิง ในชุดรัดรูปฟิตเปรียท่าทางบาลากัก นมแกว่งเทิงเทิงคู่กับนักบินมา ผมหันไปถามคุณลำพาวินี มีนักดนตรีผู้หญิง ฝรั่งที่ไหนมาทำไมกัน ฉันจะไปรู้เลยมาด้วยกันแท้ๆนี่นาเป็นจริงอย่างหล่อนว่าผมเสือกถามออกไปได้ จัดการขอโทษขอโพยหล่อน sorry เสียใจที่ต้องมัดไว้อีกพักหนึ่ง เรียบร้อยแล้วค่อยๆเดินย่องมาประตู ต้องขอบคุณสวรรค์ที่ห้องสื่อสารใช้ระบบ soundproof บุวัสดุป้องกันเสียงและความร้อนหลายชั้นชนิดยิงกันทั้งวัน คนข้างนอกก็ไม่รู้เรื่อง ผมต้องจัดการให้คนเฝ้าหน้าห้องซะก่อนเพื่อการเข้าออกสะดวกขึ้น บิดล็อกที่มีลักษณะอย่างกับพวงมาลัยรถยนต์ย่อส่วนหมุนประตูดึงเข้ามา หน้าตาดำๆของกาดชะโงกมามองตาแป๋ว ผมยิ้มให้มันอย่างเต็มที่ คุณผู้หญิงใช้การลงไปเอาของข้างล่าง เดี๋ยวขึ้นมา เชิญครับเชิญ ผมเดินลงมาตามบันไดเหล็กที่ขึ้นมาเมื่อกี้ ข้างล่างดูไม่มีใครสนใจผม คนงานกำลังเร่งงานชั่วโมงสุดท้ายเพราะใกล้จะค่ำแล้ว ผมเร่ไปยังลานจอดเฮลิคอปเตอร์ที่มีเจ้านกเหล็กขนาดใหญ่เมื่อกี้จอดอยู่ ดูความใหญ่โตของมันน่าสนใจจริงๆ พยายามเดินสำรวจดูทุกจุดบน oil rig แห่งนี้ เพราะมันเป็นทางหนีทีไล่ของพวกผมในการยกโขยงขึ้นจู่โจมยึดสถานที่แห่งนี้ ทันใดนั้นเองกำลังเดินเตร่ไปมาไอ้ฝรั่งร่างใหญ่ที่ยืนต้อนรับคุณลภาวินีอย่างอ่อนน้อมตอนแรก เดินมาพร้อมกาดสะพายปืนกลตัวโตเหมือนหมีควาย ผมรีบเผ่นวูบหลบเข้าหากลุ่มวิศวกรที่ยืนคุมปั้นจั่นซ้ายมือไม่อยากเจอหน้ามัน เกิดสงสัยถามหาลูกสาวประธานใหญ่ซวยแน่ พอเห็นผมเร่เข้าไปวิศวกรซึ่งคงทราบการมาขอชมแหล่งเจาะน้ำมันของลูกสาวประธานใหญ่กันแล้วก็รีบยิ้มให้ผม สวัสดีครับโอ้โหงานนี้ดูต้องใช้เทคนิคเยอะจังนะอ๋อใช่ครับนี่ขนาดยังเล็กนะครับปกติเจอรายใหญ่ต้องทำงานกันตลอด24ชั่วโมงเลยครับไอ้เรื่องดูดน้ำมันจากใต้ทะเลผมงงจริงๆใช้ระบบการทำงานแบบไหนบ้างครับ ผมเดาะถามเพราะหางตาปลายไปฝรั่งคนนั้นยังยืนพูดกับลูกน้องไม่ไกลนักจากที่ผมหันหลังให้พอโดนถามนายช่างที่คุมคงเปรี้ยวปากอยากคุยขึ้นก็พ่นไฟแลบเหมือนกันการเจาะน้ำมันใช้ระบบแจ็คอัพเป็นการดูดจากใต้ทะเลโดยเรามีฐานเจาะลากมาประกอบเป็นกระโดงอย่างที่คุณกำลังยืนอยู่นี่เองแบบที่คุณเห็นเราทำอยู่นี่เรียกว่าการขุดดูดด้วยระบบปั้นจันเจาะผมเคยทำงานนี่มา2แห่งในทะเลเหนือกับมหาสมุทรอินเดียที่นี่เป็นหนที่3ครับอุปสรรคมีมากไหมครับโอ้ยมากทีเดียวคุณอย่างแรกดินฟ้าอากาศทะเลเอาแน่นอนมันได้ที่ไหนนอกฝั่งไกลๆอยู่ๆอาจเจอพายุหมุนหรือคลื่นทะเลขึ้นมาเมื่อไหร่ก็ได้ถึงช่วงนั้นแล้วก็การทำงานทุกอย่างก็ต้องหยุดหมดอย่างที่สองเอ้ยคุณอ้าวไม่ฟังแล้วเหรอไปแล้วเหรอเอ้ยคุณ หมอโวยวายเพราะผมเดินหนีออกมาดื้อๆเนื่องจากกะว่าปลอดภัยแล้วไม่ต้องเผชิญหน้ากับฝรั่งระดับนายที่ผมเรียกมาเมื่อกี้มองดูทะเลกำลังจะมืดลงเมื่อไหร่โลดทวีผลกับขบวนการไทยทมิฬของเราจะมาถึงเสียทีผมกลัวจะมีใครไปพบสภาพในห้องสื่อสารอันเกิดจากฝีมือผมเข้าชิบหายไปเปล่าๆเท่านั้น จดจำจุดต่างๆไว้เพื่อเป็นประโยชน์ในการลงมือทำงานข้างหน้าผมกลับเข้าไปในห้องสื่อสารอีกหนขณะไฟฟ้ากำลังเปิดสว่างไสวพราวไปทั่วฐานขุดเจาะหาน้ำมันในอ่าวไทยแห่งนี้ยามหน้าห้องสื่อสารประจำแหล่งขุดหาน้ำมันบริษัทเอเชียนออยลิกคนเดิมลุกขึ้นทำความเคารพผมด้วยสีหน้าเป็นมิตรผมยิ้มตอบพลางผลักประตูเหล็กอันหนักอึ้งเข้าไปปิดมันแล้วล็อกแน่นหนาพิงกายกับบานประตูนั้นยังอ่อนระโหยโรยแรงในบัดดล นี่ถ้ายามเมื่อกี้เกิดไม่มีวินัยสอดรู้สอดเห็นแง้มมาดูตอนผมเปิดออกไปไม่ได้ล็อกไว้แล้วก็เรียบร้อยแน่หากมันเห็นสภาพอันแท้จริงในห้องที่กลายสภาพราวกับเปลี่ยนไปโรงฆ่าสัตว์ที่เพิ่งเสร็จจากการชำแหละเนื้อมนุษย์มาสดๆร้อนๆถอนใจมองดูเรดาร์ที่ทำงานอย่างซื่อสัตย์สมราคามันและไม่ช้าผมก็เริ่มมองเห็นสัญญาณแปลกปลอมปรากฏกระพริบขึ้นบนจอเรดาร์ที่กำลังทำงานอย่างไม่หยุดยั้งแม้ว่าคนควบคุมจะเป็นยังไงแล้วก็ช่าง การรายงานวัตถุแปลกปลอมที่เข้ามาในข่ายดักจับของมันโชว์ประสิทธิภาพอย่างยอดเยี่ยมเสียนี่กระไรเสียงเตือนดังมานี่ถ้าพวกมันทำงานกันพร้อมหน้ามีหรือไอ้วัสดุแปลกปลอมใดๆจะลอยนวลเข้ามาได้ผมมองดูที่เครื่องคอมพิวเตอร์ที่แตกผลจากการดักจับของมันจากจออีกทีหนึ่ง Time 0714 Object 0105 นั่นหมายความว่าขณะนี้เวลา 1:14 น.ระยะห่างจากสิ่งแปลกปลอม 1.5 ไมล์ทะเลผมรีบหมุนไปหากล้องส่องทางไกลหมุนไปยังทิศตะวันตกเฉียงเหนือตามมุมทิศที่ระบุไว้ในจอเรดาร์ปรับเลนส์ขยายของกล้องส่องทางไกลแรงสูงด้วยระบบกรองแสงอินฟราเรดเรย์ภาพที่มองเห็นคือเรือหาปลาขนาดใหญ่ลำหนึ่งกำลังฟันคลื่นตรงเข้ามาอย่างรวดเร็ว ผมอดใจรอฟังคำสั่งจากไอโรดด้วยหัวใจเต้นระทึกตามแผนที่มันแจ้งว่ามันจะบุกขึ้นยึดแหล่งน้ำมันกลางทะเลแห่งนี้ให้เรียบร้อยก่อนมันจึงจะติดต่อหาผมเป็นคนสุดท้ายโดยสั่งให้ผมเก็บตัวในห้องสื่อสารนี้ไม่มีหน้าที่ลุยแหลกกับเขาคำสั่งต้องเป็นคำสั่งแต่ผมจะตัดตอนเล่าเอาการบุกผ่านมาจนถึงผมกับเหตุการณ์ต่อไปก็ดูจะรวบรัดผิดวิสัยอยู่ๆขาดตอนไปไม่เข้าท่าฉะนั้นผมขอทำเท่ใช้ระบบฉายภาพยนตร์แบบ flashback ขอย้อนกลับไปยังเหตุการณ์ของคนอื่นดูทีเหตุการณ์ระทึกนี้ผมเก็บเป็นใจความจากปากของโรจน์ทวีผลชัยนรงค์บริบาลยุทธกิจและเอิบอรชุนที่บอกผมมาประกอบเหตุการณ์เพื่อเป็นกำไรของท่านผู้ฟังที่จะได้รู้เห็นแผนยึดกระโดงเรืออันน่าระทึกใจแม้ผมไม่มีส่วนเกี่ยวข้องอะไรด้วยแต่แค่ฟังมันเล่าก็ยังอดขนลุกขนพองเพราะความตื่นเต้นไม่ได้ 18:20 น.หลังจากสัญญาณวิทยุแจ้งข่าวการยึดห้องสื่อสารและโทรคมนาคมของเอเชียนออยลิกเรียบร้อยแล้ว ประจำสถานีรบ เสียงบงการของอดีตเรือโทโรจน์ทวีผลดังผ่านไมโครโฟนลั่นลำเรือ บรรดาสมาชิกขบวนการไทยทมิฬหูผึ่งรอคอยคำนี้มานานแล้วก็ลุกขึ้นเตรียมตัวอย่างคึกคักทันที กำลังทั้งหมดรวมทั้งหัวหน้าชุดปฏิบัติการ 14 นายแบ่งชุดทำงานเป็น2ทีมคือทีมชุดไทยดำโรจน์ทวีผลเป็นผู้บังคับหน่วย ชุดไทยขาวอดีตร้อยตรียานเกราะชัยนรงค์บริบาลยุทธกิจเป็นผู้บังคับหน่วยเอิบอรชุนกับสองสาวบัวตองกับสีไทยและลูกน้องเก่าเลือดทหารบกของชัยนรงค์3คนอาจอธิกรปรุงสินนครและพยับแซ่บางชุดของโรจน์ประกอบด้วยอดีตทหารเรือ4คนขาว2อย่างบุญยืนโกเมนกิ่งเมืองสมุทรและห้วนเอี้ยสกุลกับคนนอกที่เสริมเข้ามาอีก2คือเลิศมหามุนินและสินชัยเฉลิมทรัพย์ อาวุธสำหรับจู่โจมเป็นอาก้าทั้งหมดรวมทั้งดาบปลายปืนแบบรัสเซียนด้วยเหตุผลของโรจน์ทวีผลที่ระบุว่า ในการยิงที่อยู่ในภูมิประเทศที่เต็มไปด้วยไอน้ำเค็มน้ำมันเขม่าตลอดจนน้ำทะเลที่อาจกระชอกมากระทบอาก้าดีกว่า M16 ในแง่ที่อาจเกิดการขัดข้องระหว่างสู้รบแม้แต่บรรณาธิการแมกกาซีนต่างประเทศที่เกี่ยวกับอาวุธยังยืนยันว่าอาก้าอาจไม่ใช่ปืนที่ยอดเยี่ยมที่สุดมันเป็นอาวุธที่ถูกนำมาใช้อย่างสมบุกสมบันโดยทหารที่ไม่สนใจจะดูแลมันเท่าที่ควรแต่มันก็ยังคงมีประสิทธิภาพในการยิงอย่างไม่บกพร่องแม้จมโคลนแช่น้ำยกขึ้นมามันก็สามารถใช้ฆ่าคนได้ทันทีเว้ย ชัยนรงค์บริบาลยุทธกิจซึ่งเกลียดชังคอมมิวนิสต์ตั้งแต่อยู่ในโรงเรียนทหารคัดค้าน M16 ดีกว่าตรงที่เราคุ้นมือมันมานะโลดและคนของเราส่วนมากก็ฝึกอาวุธอเมริกันมาจนชินอีกอย่างระยะแม่นยำ M16 ยังเหนือกว่าอาก้าสามารถยิงได้แม่นยำกว่าตั้งเกือบ100 เมตรนะเว้ยเอ็งรู้หรือเปล่าระยะหวังผลอาก้าเท่าไหร่ไอ้ชัย400 เมตรแต่ M16 ระยะ500 เมตรยังยิงคนตายโหงได้ความเร็วการยิงก็มากกว่าอาก้าได้แค่นาทีละ100 M16 แม่งซัดเข้าไปตั้ง150หรือ200 นัดก็มี อดีตนายทหารยานเกราะยืนยันยังมีหลักการแต่โรดย้ำถามขึ้นอีกหน แล้วเรื่องการขัดข้องระหว่างการยิง M16 บางกระบอกสกปรกหน่อยร้อนจัดหน่อยกระสุนขัดลำเอาเฉยๆเคยได้ยินใช่ไหมอากาศสบายเราไม่ชอบคอมมิวนิสต์เพราะเป็นทหารอาชีพแต่เราไม่ได้หมายความว่าต้องแอนตี้อาวุธมันนี่หว่าถ้ามันประสิทธิภาพดีจริง ชัยนรงค์ยังเถียงเรื่องระยะและความแม่นยำแต่ M16 ยิงไกลกว่านะเว้ยอย่าลืมภารกิจคราวนี้ไม่ต้องคำนึงถึงระยะยิงว่าต้องไกลขนาดไหนเพราะมันเป็นการต่อสู้ระยะใกล้ใครอยากจะพูดว่าอาวุธที่ถนัดและเหมาะที่สุดน่าจะเป็นปืนพกด้วยซ้ำแต่ข้ากลัวพวกเราเสียขวัญเวลาถูกต่อต้านโดยปืนกลมือเลยตัดสินใจเอาอาก้ามาใช้ข้าคิดว่าควรใช้ระบบยิงแบบ CQB มาใช้ด้วยซ้ำ การยิงแบบ CQB ที่โรจน์ทวีผลกล่าวถึงเป็นศัพท์เทคนิคของการใช้ปืนพกสั้นแบบระยะประชิดตัวที่มาจากคำเต็มว่า Close Quarter Battle นั่นเองเป็นการยิงต่อสู้ในระยะตั้งแต่ 20 หลาลงมาผู้ยิงต้องฆ่าศัตรูพร้อมอาวุธได้ทันทีด้วยการยิงใน2นัดแรกที่เหนี่ยวไกขึ้น อาวุธอื่นก็มีระเบิดควันเชือกมีดเครื่องพ่นไฟขนาดเล็กติดหลังอดีตนาวิกโยธินจ่าเอกบุญยืนโกเมนและในกระเป๋าทุกคนเตรียมมอร์ฟีนสำหรับฉีดตัวเองเมื่อได้รับบาดเจ็บครบครัน หน้ากากป้องกันแก๊สพิษมีติดใบหน้าทุกคนมันมีประโยชน์เมื่อจำเป็นต้องใช้ระเบิดแก๊สขว้างและยังอำพรางใบหน้าสมาชิกขบวนการบางคนที่ไม่ได้รับการตกแต่งใบหน้าจากสีไทยเหมือนชัยนรงค์และโรจน์หัวหน้าสองคนนั้น เสียงเรือฟันขึ้นมาอีกเดี๋ยวเดียวห่างไปเพียง5 ไมล์แสงสว่างราวกับใครยกเอาสวนสนุกมาลอยไว้กลางทะเลไฟพลาวบนกระโดงน้ำมันมองในระยะไกลสวยงามเหลือเกิน แม่เจ้าโว้ยดูมันเล่นไฟไว้นั่นโรจน์ไม่สนใจเขาหันมาทางชัยนรงค์แล้วยกวิทยุวอกกี้ทอกกี้ขึ้นมาชูให้เพื่อนดู ของเองเรียบร้อยหรือเปล่าวะโอเคเสนาธิการโจรหันมาทางลูกน้องเก่าผู้ชำนาญวัตถุระเบิด กิ่งเตรียมระเบิดได้เรือยางพร้อมหรือยังทุกคนขานรับคำสั่งเสียงดังฟังชัดอีก5 นาทีเรือใหญ่หยุดเครื่องเตรียมลงเรือยางมันมีไฟฉายกราดวนรอบๆก่อนเข้าไปถึงมันนะครับหัวหน้าไม่เป็นไรห้องสื่อสารพวกเราคุมไว้แล้วจะไม่มีสัญญาณแจ้งเหตุร้ายจะขอสัญญาณเด็ดขาดอาจมีพนักงานบางคนเดินตรวจบ้างแต่ลมแรงและฝนทำท่าจะตกอย่างนี้คงไม่มีใครมาเฝ้าคอยดูทะเลอยู่หรอกนะ อีก10 นาทีต่อมาเรือยางสองลำมุ่งหน้าตรงเข้ายังกระโดงน้ำมันอย่างเงียบเชียบเคียงคู่กันในระยะห่างราว100 เมตรโรดยกนาฬิกาข้อมือขึ้นดูบ่อยหนยังกระวนกระวายคลื่นค่อนข้างแรงทำให้การพายเรือยางเข้าสู่จุดปฏิบัติการช้ากว่าที่เขาวางแผนไว้เกือบ6 นาทีสำหรับงานคืนนี้เวลาแต่ละนาทีมีความหมายอย่างยิ่งสำหรับเขาต้องก้มหัวหลบกับเรือยางอย่างใจเต้นถึง2 ครั้งเมื่อแสงไฟฉายพุ่งเป็นลำกวาดมาจากหอสูงแต่ไม่มีอะไรเกิดขึ้น 2 นาทีต่อมาเรือยางของสายไทยขาวก็ถึงกระโดงน้ำมันโดยเข้าไปจนถึงขายาง1 ใน 3ขาที่แช่จมทะเลอยู่ชัยนรงค์ก้าวขึ้นไปเกาะเหล็กอันเป็นโครงมหึมารับเชือกจากเอิบที่โยนให้เขามัดมันไว้กันเรือยางหลุดลอยไปตามกระแสคลื่นเมื่อเรียบร้อยก็ดึงไฟฉายจากเอวส่งสัญญาณกระพริบไปยังเรือยางของไทยดำ2 ครั้งฝ่ายนั้นยังไม่กระพริบตอบชัยนรงค์อดใจรอแล้วดึงพรรคพวกจากเรือยางขึ้นทีละคน ต้องใช้เชือกไหมคะบัวตองในชุดดำสวมหน้ากากกันแก๊สพิษเอ่ยถามขณะโหนเหยียบตะแกรงเหล็กที่ห้อยอยู่ข้างๆชัยนรงค์ไม่ต้องดูสิโครงเหล็กสานเป็นพืชอย่างนี้ปีนง่ายจะตายไป ฝนตกครับหมวดลูกน้องที่ชื่อปรุงร้องบอกเขา ก็วิเศษสิวะพวกเราขอให้มันตกมาเถอะนะยิ่งหนักเท่าไหร่ยิ่งดีไอ้พวกข้างบนจะได้ไม่ออกมาเพ่นพ่านเอานอนไงพวกไทยดำส่งสัญญาณมาแล้วเอาปีนได้แล้วใจเย็นๆนะพักพวก โรจน์ทวีผลถึงกระโดงอีกด้านเขารอให้อดีตจ่าทหารเรือลงไปติดระเบิดที่ทำงานด้วยคลื่นวิทยุ2ทุ่นกับแผงเหล็กเรียบร้อยมันจะไม่เกิดระเบิดตูมตามขึ้นอย่างเด็ดขาดจนกว่าผู้ควบคุมจะกดสวิตช์จากวิทยุส่งคลื่นมาบังคับให้มันทำงาน ไปตามแผนสับเปลี่ยนหน้าที่กันทุก25หลาลงมือ นั่นคือการปีนขึ้นไปแต่ละชุดจะผลัดกันทำหน้าที่คุ้มครองให้คู่ของตัวทุกๆระยะทางที่ปีนกระโดงน้ำมันขึ้นไปในระยะ25หลาคนปีนนำหน้าจะหยุดคอยเตรียมปืนคุ้มกันเพื่อนที่จะปีนขึ้นไปบ้างพอถึง25หลาเมื่อไหร่อีกคนก็จะหยุดรอให้เพื่อนปีนเขาต้องถือปืนระวังผลัดกันจนกว่าจะถึงดาดฟ้าข้างบน เสียงคลื่นโยนตัวประทะเสาเหล็กดังสู้ซ่าไม่หยุดหย่อนลมแรงพัดมาจนหนาวเยือกฝนปล่อยลงมาพรำๆขบวนการไทยทมิฬชุดแรกคือไทยขาวภายใต้การนำของลูกนายพลใจเพชรชัยนรงค์บริบาลยุทธกิจเป็นฝ่ายปีนขึ้นไปเจอด่านแรกก่อนเพราะเมื่อปรุงสินนครกับพยับแซ่บ่างดึงข้อโหนตัวเองขึ้นไปบนลานกว้างของกระดงน้ำมันแห่งนั้นเขาโผล่เข้ามานั่งยองๆห่างยามผลัดกลางคืนสองคนที่กำลังเดินมาพอดีไม่ไกลนักอ้าวคนแรกเห็นอุทานหยุดกึกอ้าปากหวอแบบตกตะลึงเพราะคาดไม่ถึงกับเหตุการณ์ที่ไม่น่าจะเกิดขึ้นบนออยลิกแห่งนี้มันหันมาคว้าแขนเพื่อนเขย่าชี้ให้ดูร่างของปรุงกับพยับที่กำลังยงโยยงยกขึ้นมาแต่คนที่โผล่ร่างท่อนบนพ้นขอบดาดฟ้าเป็นคนที่สามแก้ปัญหานี้ให้อย่างรวดเร็ว เสียงมีดโบวี่ใบกว้างที่ถูกขว้างจากมือของชัยนรงค์แหวกอากาศเสียบคอหอยของยามคนที่กำลังจะตกใจเสียงดังให้ได้ยินกันทั่วร่างหมอนั่นงอลงเพื่อนผวาเข้าประคองไว้ซึ่งก็เป็นเวลาที่ทั้งสองอดีตรั้วของชาติแห่งกองพันทหารม้ายานเกราะที่4ได้สติก็พุ่งเข้าไปพร้อมอากาศติดดาบแทงเสยสลัดสองแขนไปข้างหน้าอ้า ปลายอันแหลมเปรียบของดาบปลายปืนแบบ AKM ของหมีแดงจมสวบเข้าไปในร่างของกาดเคราะห์ร้ายนั้นพร้อมกันยังชวนให้ขนสยองแค่เล่มเดียวก็เหลือแหละแต่นี่ยัดเข้าไปถึงสองเล่มไม่มองเท่งหนนี้จะไปรอมือไหนมือเสียบยกเท้าขึ้นยันบนตะโพกของเหยื่อที่ดับคาปืนกระชากอาวุธที่แทงเข้าไปถอนออกมาเลือดพุ่งกระฉูดทะลักขึ้นราวกับน้ำไหลลาดจากแผลทั้งสอง
ใช่เป็นไงบ้างวะเรียบร้อยหรือเปล่า
เรียบร้อยสองศพไปแล้ว
งั้นเดี๋ยวเองขึ้นแบงบนไปหาก้องหล้าเอาใครไปด้วยสักคนเป็นเพื่อนนะเว้ย
ทำไมต้องมีเพื่อนวะไปคนเดียวก็ได้
ไปสองคนน่ะนะเองจะรู้ได้ยังไงไม่ไปพลาดโดนใครจวกตายซะก่อนกว่าจะตะกายไปเจอไอ้ก้องมันเข้าเพื่อสองตายหนึ่งยังเหลืออีกคนรับหน้าที่ต่อ
โรดเอ่ยถึงความตายที่อาจเกิดกับใครก็ได้ยังเห็นมันเป็นเรื่องแสนธรรมดาแบบนายทหารในสมรภูมิทุกคน ลืมไปเว้ยงั้นเอิบหรือไปกับอัว เขาเรียกโชเฟอร์แท็กซี่ที่กลายเป็นมือลุยชั้นดีเพราะน้ำหนักมือตีนเหลือเกินหนักวายป่วงจนตอนนี้รู้กันทั่ว พอชัยนรงค์พาเอิบก้มตัวหลบไปทางขึ้นชั้นบนโรจน์ทวีผลก็เรียกกำลังสองชุดสลายตัวมารวมเป็นทีมเดียวกันอีกครั้ง
ฟังนะเราจะบุกพร้อมกันทุกจุดจุดละ3คนหนึ่งคือบัวตองสีไทยเข้ากวาดล้างยามเฝ้าคอปเตอร์และพวกมันมีกี่คนก็ตามยิงลงทะเลให้หมดเสร็จแล้วรีบกลับมาสมทบเป็นหน่วยหนุนชุด2ที่จะเข้ายึดห้องปั๊มตรงซ้ายมือที่จอดฮอตรงใกล้ๆห้องปันจันอย่าลืมเรื่องใช้ระเบิดแก๊สที่ติดตัวมามันต้องเป็นอาวุธในการเริ่มลงมือปฏิบัติการจากนั้นก็ฉีดยาที่เตรียมไว้เก็บพวกนั้นก่อนเราค่อยเคลื่อนที่ต่อไปยังห้องโถงที่มองเห็นประตูโน่นผมครับ อาจอธิกรครับ อดีตสิบโทยานเกราะก้าวเข้ามาชิดเท้ารายงานตัวในลักษณะที่สวมเครื่องป้องกันแก๊สพิษอันเป็นหน้ากากดูเหมือนแต่ละคนเป็นมนุษย์จากภพอื่นปรากฏตัวขึ้นยังไงอย่างนั้น
ชุดยึดห้องปันจันมี2คนปรุงกับเลิศพร้อมหรือยังพร้อมแล้วครับ
โรจน์สั่งการอย่างคล่องแคล่วต่อ
ชุดที่3ห้วนกับกิ่งเข้ายึดห้องกำเนิดไฟฟ้าคอยฟังสัญญาณจากวิทยุให้ดับไฟบนนี้ตรงจุดไหนส่วนชุดที่4ไปกับกันเราจะเข้าตรงห้องโถงใหญ่ที่คนทยอยเข้าไปไม่รู้เหมือนกันมันทำอะไรกันใครบ้างที่กำหนดตัวไว้ก้าวออกมา
พยับแซ่บางกับอดีตนายสิบยานเกราะปรุงสินนครก้าวออกมาทันที
เหลือคนเดียวมีหน้าที่คอยสกัดกั้นถ้ามีกำลังหนุนทางทะเลมันเกิดมายิงด้วยอาวุธที่จัดไว้นะพร้อมยังบุญยืน
อดีตนายพันจ่าทหารเรือร่างผอมแข็งแกร่งไปทั้งกายก้าวออกมาพร้อมเครื่องยิงจรวดที่สะพายบนบ่า M72 อันเป็นอาวุธทำลายร้ายแรงแม้แต่รถถังขนาดหนักยังพลิกตะแคงเมื่อเจอมันเข้า
พร้อมครับ
โรดหันมามองหน้าที่หุ้มไว้ด้วยหน้ากากป้องกันแก๊สพิษสั่งเตรียมให้ทุกคนสวมปิดใบหน้าให้หมด
ทีนี้อาจมีใครสงสัยว่าเรื่องต่างๆที่กำหนดหน้าที่เข้าทำจะควานหากันได้ยังไงเรื่องนี้เป็นหน้าที่แต่ละชุดจัดการสอบถามจากคนบนนี้เอาเองแล้วแต่จะใช้วิธีการที่ตัวถนัดจำไว้นะเงียบและรวดเร็วคือหัวใจของการปฏิบัติงานในคราวนี้วิทยุที่ติดอยู่กับเข็มขัดของหัวหน้าชุดแต่ละชุดเป็นอุปกรณ์สำหรับประสานงานในขั้นต่อไปเรียบร้อยแล้วใช่ไหมทุกคนงั้นแยกย้ายขอให้โชคดี
แผนจู่โจมเข้ายึดแหล่งขุดเจาะน้ำมันในอ่าวไทยของขบวนการไทยทมิฬเริ่มขึ้นแล้วแต่ละคนแยกย้ายกันไปทำตามคำสั่ง